ไปติดตามผลงานของทัพนักปั่นทีมชาติไทยในวันที่ สาม ของการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สามสิบห้า และเยาวชนชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งในวันนี้มีการชิงชัยทั้งสิ้น หก เหรียญทองนะคะ โดยที่กำลังแข่งขันกันอยู่นี้ได้แก่ประเภท Point Race ประชาชนชาย สี่สิบ กิโลเมตร รอบชิงชนะเลิศ เก็บคะแนนสะสมคว้าโควต้าโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศบราซิล สองพันสิบหก โดยทีมไทยได้ส่งนวุฒิ ลี้พงษ์อยู่ร่วมแข่งขันกับนักกีฬาอีก สิบ ชาติ โดยปั่นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบสนาม ปรากฏว่านักปั่นหนุ่มของไทยโชคไม่ดี ซึ่งจักรยานคู่ใจนั้นมีปัญหารอบที่ สิบเอ็ด นะคะทำให้เข้าเส้นชัยด้วยอันดับที่ แปด หมดโอกาสลุ้นเหรียญรางวัลอย่างน่าเสียดาย ขณะที่เหรียญทองเป็นของทากุโตะคุราบายาชิ จากญี่ปุ่นทำได้ หกสิบเจ็ด คะแนน ดีกว่านักปั่นจักรยานจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ได้เหรียญเงิน สิบสอง แต้ม ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของเกาหลีใต้ค่ะ
ช่วงนี้